การเป็นคนที่เขาไม่รัก ก็เป็นได้แค่เพียงคนที่ต้องรอ
สวัสดี NYLONThailand ค่ะพวกเรา
สวัสดี ค่ะพวกเรา ar3na
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพริมนะคะ ดิษราดิสกุลณอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเชอแตมนมลสวัสดิ์อานนท์นะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อคุมินซอค่ะ
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์เหมือนกันค่ะ
โทรศัพท์ค่ะ
ถ้าสมมติเวลาตกใจก็จะแบบอุ้ย
ของหนูเป็น oh my god นะคะ
บัก
หมักแปลว่าแบบนะคะแบบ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 
บัก บักบัก
หนูอยากลองแสดงดูนะคะ
หนูอยากไปเที่ยวรอบโลกคนเดียวค่ะ
오, 저는 일단 나이가 되면 운전을 꼭 하고 싶습니다.
พวกเรา
ตัวเองสามคน
ข้าวผัดกิมจิค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปตลอดชีวิตนะคะ
라 면
กินได้วันละสามรอบ
ค่ะ
กินซูชิแล้วกันค่ะ
สิบแปดนะคะสิบหก สิบห้า
สิบห้า
เป็นคนที่แบบไม่ค่อยฟังเลยนะคะ ทุกคนบอกว่าไม่ต้องทำก็จะทำนะคะ หนูว่าทุกคน
โอเค
ขยันในทางที่ไม่เหมือนกันนะคะ คือสองคนนี้พูดเก่งมากนะคะ
เขาจะแบบยังไงก็ได้ พี่อาจารย์เขาจะมี moment ที่แบบ
หนูโดนน้องรังแกนะคะ
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ทุกคน
ทุกคนค่ะทุกคน
ทุกคนค่ะ
ทุกคนกินเก่งจริง ๆ นะคะ
เฮ้
เฮ้
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ช่วยจัดห้องหน่อยได้ปะพิมพ์ช่วยเอาจานไปล้างหน่อยสิ เก็บเสื้อผ้าเลยนะพิมพ์
그 언니들 앞에서는 안 그러지만요. 그 그냥 카메라 앞에서
ค่ะก็น้องเป็นคนน่ารักนะคะ ฟังเพลง Move On หรือยังคะ
와우.
โอ้